สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
มื้อนี้ลูกไห้ <laughs> สบายดียามมื้อเช้า ไห้แล้ว เดี๋ยวไปอยู่นำแม่เด้อ <laughs> มันแบบมันตกใจกล้องบ่หึโอ้ย มื้อนี้
มื้อนี้ลูกไห้
สิไปสวรรค์ทุกคนสิพาเอื้อยไปเบิ่งแข้ว ไปหาหมอปัวแข้ว
โอ้โอ้โอ้ย
<laughs> แต่ว่าก่อนสิไป้เฮาสิไปตกปลาก่อนทุกคนอ้ยู่หนองเนาะมาเฮ็ดกินยามมื้อเช้าก่อนสิเมือเนาะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้เอาแม่กิ่งแก้วกับกิ่งแก้วมานำเพราะว่า
โอ้โอ้โอ ย โอ้โอ้โอ ย
<laughs> อีหยังให้แอ้ๆอยู่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนางกิ่งแก้วมื้อนี้ นางกิ่งแก้วหน้าตาเพิ่นเริ่มเห็นหุ่งแล้วเด้อทุกคน แบบตาเริ่มดำแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้อง
<laughs> ตื่นเสียงพ่อได้นะ ปกติบ่ได้ไห้เลยทุกคนแบบเราเปิดกล้องแล้วไห้โลด
ยังกินบ่อิ่ม
กินนมบ่อิ่มบ่ แต่ไห้กับไห้ <laughs> เดี๋ยวเราไปเลยทุกคน ถึกแล้วทุกคนถึกแล้วถึกแล้ว ถึกแล้วนี่แหละ เสือกเบ็ดของกัน เสือกมันของกัน <laughs> โอ้ ตัวนี้ใส่เหยื่ออันเป็นกระต่อทุกคน เหยื่อกระต่อแบบหน้าดิน ตัวนี้ใส่เป็นเหยื่อ แบบเบ็ดสิทธรรมดา จะของจังได้บัดนี้ ตัวแรกทุกคนปลาในเหลือง <laughs> แต่ตัวแรก กินจนลิบคอเลย ก่อนสิเมือบ้านทุกคน มื้อนี้มาตกปลาซะก่อน ตกปลาหากินข้าวเช้า หาแนวกินเช้า ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ ໂຕທີສາມ. ປາໄນ ໂຕທີສາມ. ດຽວເຮົາຕົກເອົາພໍກິນທຸກຄົນ ພໍກິນເຊົ້າ ແລ້ວກະດຽວເຮົາຊິເມືອບ້ານເນາະມື້ນີ້. ຮຽບຮ້ອຍທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ໂຕນີ້ແຮງອີ່ຫຼີ. ປາຫຍັງວະ? ໂອ້ ປາໃຫຍ່. ແຮງຂະໜາດ ເຊືອກຊິຂາດປະຈັກ. ຂີ້ໂພ. ໂອ້ຍ ແຕ່ປາຂີ້ໂພ. ໂຕນີ້ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ. ນີ້ທຸກຄົນ ໂຕນີ້ <laughs> ທັງໂຕໃຫຍ່ທັງທ້ອງປຸ້ງໂຕນີ້. ໂອ້ ທ້ອງປຸ້ງອີ່ລຸຍຢູ່ ປາໄນຄຳ. ຫຼາຍໂຕແລ້ວທຸກຄົນ. ຮະ ໂຕນີ້ຖືກອີກແລ້ວທຸກຄົນ ກະຕໍ້ຖືກອີກແລ້ວ <laughs> ຖືກພ້ອມກັນອີ່ຫຼີ. ດຽວເຮົາດຶງມັນກ່ອນ. ຮຽບຮ້ອຍ ກະຕໍ້ຖືກແລ້ວ. ໂຕນີ້ແຮງໃຫຍ່ ຢູ່ບໍ່? ດຽວເຮົາຕັ້ງກ້ອງໄວ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ຖືກພ້ອມກັນອີ່ຫຼີ. <laughs> ສັງເກດເບິ່ງ ມັນດຶງຂະໜາດເລີຍ ດຶງມ້ວນເຂົ້າເຊົາເລີຍ.
อ๋อ ถึกแล้วทุกคน ດຽວເຮົາຊິຕັ້ງກ້ອງໄວ້ຢູ່ເທິງ. ປະຫຼາດ. ດຽວໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ເທິງເລີຍທຸກຄົນ. ຊິແນມເຫັນບໍ່? ທຸກຄົນ ເກາະທັງຫາງແລ້ວກໍເກາະທັງຫົວ ຖືກເບິດສອງທາງເລີຍໝາກເບັດ. ແບບໝາກເບັດມັນມີຫຼາຍໝາກ ຫາງກະຖືກ ຫົວກະຖືກ. ຖືກເບິດສອງທາງເລີຍ ຖືກທັງຫົວທັງຫາງ. ແບບໝາກເບັດມັນມີຫຼາຍໝາກຫັ້ນນະທຸກຄົນ ແບບມັນແຫຼະເກາະທັງປາກ ແລ້ວກະເກາະທັງຫາງນຳ. ຫາກໂຕບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດ ພໍດີສ່ຳກັບຝ່າມື. ພໍແລ້ວທຸກຄົນ ປາກິນດີອີ່ຫຼີ ແບບກິນຕໍ່ເນື່ອງເລີຍ. ດຽວພໍມື້ໜ້າຈັ່ງຊິມາຕົກເອົາໃໝ່. ໝາກເບັດ <laughs> ເບັດລາມໆຢູ່ ບໍ່ຖືກໝາກໜຶ່ງ ມັນຫາກຖືກໝາກໜຶ່ງ. ດຽວຊິເມືອບ້ານກ່ອນບາດນີ້ ເອົາໄປປີ້ງກິນແລ້ວກໍຊິເມືອບ້ານກ່ອນ. ສອງ ສີ່ ໄດ້ຫົກໂຕ. ໂຕນີ້ທ້ອງປຸງອີ່ຫຼີໂຕນີ້.
ເຮົາອະ ບໍ່ແມ່ນເຮົາອະ.
ດຽວໃຫ້ແມ່ກິ່ງແກ້ວເປັນຄົນຄົວທຸກຄົນ.
ໄຂ່ເດ້ແມ່.
ໂຕນັ້ນນະມັນໄຂ່ ມັນທ້ອງປຸງແຮງ. ປາແມ່ໄຂ່ ແຕ່ວ່າປານີ້ນະມັນໄຂ່ຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຊິບໍ່ອອກລູກ. ໄຂ່ຊື່ໆ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ມີລູກ.
ປາໃນນີ້ນະ.
ເອົາໃສ່ຖ້ວຍໄວ້ຂົ້ວກິນ. ໂອ້ ໄຂ່ຫຼາຍອີ່ຫຼີເນາະ. ມັນຖືກເບັດ ໂຕແມ່ໄຂ່. ຊິດເບັດຖືກປາແມ່ໄຂ່. ດຽວເຮົາຊິເອົາມາເຮັດປາເຜົາ ຫຼືວ່າຍ່າງກິນຫັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ. ຍ່າງໃສ່ຫົວສີໄຄຍັດປາກ ແລ້ວກະເອົາອັນເກືອອົບກະໂຕມັນ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າຢູ່. <laughs> ເຮັດໄວໆແດ່ກະດີ. <laughs> ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ພໍ່ລູກອ່ອນຫາກິນໝານເຂົາເອີ້ນວ່າ. <laughs> ຊິດເບັດໃນໜອງຂ້າງເຮືອນແຫຼະທຸກຄົນ ຢູ່ໃນເຮືອນອັນ ເປັນເຮືອນພໍ່ເຖົ້າໃຫຍ່ ອັນນີ້ເຮືອນອັນ ເຮືອນໂຕນີ້ເຮືອນເຮົາກັບແມ່ຂອງອັນ ແມ່ກິ່ງແກ້ວນີ້ກໍເປັນລູກຂອງອັນພໍ່ໃຫຍ່ຢູ່ເຮືອນຫຼັງພຸ້ນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
เบิ่งสีหน้าแม่ครัว
ยังดิ้นอยู่
ปลาก็ยังแบบมันยังตายบ่สนิทนะทุกคน เพราะว่ามันแบบเนาะแบบมันเพื่อสิตายคักนะปลาเราบ่ได้ทุบหัวมัน บ่อบหลายก็ได้ การอบเกลือก็คือมันนอกจากสิให้มันแซ่บแล้วก็คืออบเพื่อบ่ให้ไฟไหม้ปลาเด้อทุกคนอันนี้ เพราะว่ามันสิเป็นอัน แนวกันความร้อนจากไฟบ่ให้มันไหม้ก่อนสุก เพราะว่าปลามันตัวใหญ่แบบนี้เราปิ้งมันบ่ค่อยสิสุกง่าย เขาเจ้าก็เลยอบเกลือหลายๆ <laughs> มื้อนี้เว้าของก็คาข้าวบ่ทันได้กิน มื้อนี้ย้านบ่ได้พากิ่งแก้วมาบ้านอยู่ทุกคน เพราะว่า มันนอนหลับ นางกิ่งแก้วเพิ่นนอนหลับ นอนหลับอยู่ในเรือน แต่ว่าเราสิเมือผู้เดียวเนาะสิพาเอื้อยไปกวดเบิ่งแข้ว เอื้อยเจ็บแข้วน่ะเซาแล้ว แต่ว่าอยากไปกวดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่ามันเป็นอันนำอิหยังแบบ อยากคือมันมีคุมทางในเพิ่นเนาะแข้วเพิ่น <laughs> เดี๋ยวเราก็สิพาเอื้อยไปกวด กินข้าวแล้วพุ่นแหละ
เริ่มหอมแล้ว
ปิ้งแล้วหอมแล้วเนาะ ปิ้งทาเกลือหัวสิไคร้ยัดท้องยัดปาก
มาได้ทุกคนกินปิ้งปลา
ถ้าได้สุกเอิ้น FC กินแล้ว <laughs> สิให้กินดิบเลยบัดนี้ นี่ทุกคนเฮ็ดกินอยู่เรือนเจ้าของ บรรยากาศขี้ฝุ่นง่ายกุ้มๆ <laughs> เรือนอยู่ใกล้ทางเนาะมันแบบว่ามันสิเบิดฤดูหนาวแล้วแหละทุกคนแบบว่าร้อนแล้วมื้อนี้ คืออันมื้อวานนี้เนาะลมอื้อๆแล้วก็หนาวจนอาบน้ำยากพู้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้แบบ
มีแดดแล้ว
เงียบ มีแดดมาแล้วก็แบบลมเริ่มสิบ่มีแล้ว มีแต่ยามมื้อเช้าสวยๆมาก็สงัดบ่มีลมมีแต่ขี้ฝุ่นอย่างเดียว เรือนใกล้ทางก็สิเป็นปัญหาแหน่จักหน่อย เขาเจ้าว่าสิปูยางอยู่ เขาเจ้าแทกแต่ว่าบ่รู้ว่าปีใดสิได้ปูเนาะ
ปีหน้า
และก็อีกอย่างก็ราคาก็แพง เก็บคือว่าเรือนหนึ่ง14,000บ่ อันนี้ก็คร่าวๆซื่อๆทุกคนยังแบบบ่เป็นทางการ ย้านแต่เขาเจ้าบ่มีเงินให้หั้นแหละ สิบ่ได้เฮ็ด เอามาปิ้งอีกติตัวหนึ่งบ่พอบ่สวยๆมาก็จั่งซี้แหละทุกคน ไก่มันหาเรือนหารัง ได้ยินเสียงไก่กะตาก <laughs> ตากกะตากอยู่ ยังบ่ได้บอกเอื้อยซ้ำว่าสิเมือตอนสวย <laughs> แต่พุ่นท่าบ่จัก แม่ครัวเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้วทุกคน
ยังบ่ทันสุกทุกคน
ยังได้สุกบ่
ยัง
เพราะว่ามื้อนี้หากะวันจันทร์
แม่น
ตลกดีบ่
ยังอีกหลายมื้ออยู่
<laughs> ยังอีก4มื้อสิฮอดวันศุกร์ ตกแล้งมาแล้วก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องอยู่บ้านเฮานะ เพราะว่ามันบ่มีแม่น้ำใหญ่เนาะมันเป็นบ้านโคก ทั้งฮ้อนทั้งแหม
เจ้าสิเป็นรสหยัง
ของอยู่ของกินก็อีกจักหน่อยก็ฮอดยามอันแมงจักจั่น
รสหยังนี่
ใช่
รสแซ่บบ่
บ่
รสหยัง
บ่รู้ <laughs>
ใส่เกลือหลายจักเลยสิเค็ม
บ่เค็มเพราะว่ามันอยู่นอกมัน อีกจักหน่อยก็ฮอดยามของกระป๋อมเนาะ
แม่น พาไปคลองเลยเด้อ
บ่ไปดอกสิของเอากระป๋อมในเฮือนนี่ <laughs> กระป๋อมนอนในอู่นะ มื้อนี้มานอนอยู่อู่ทุกคนบ่ออกมาเพิ่นแต่เก่านะไห้อู้แว่อู้แว่แอบพ่อกับแม่บัดมื้อนี้เพิ่นนอนอยู่อู่
บ่อันเวลาสวยๆแล้วเพิ่นก็นอนได้
สวยๆแล้วนอนเนาะปกติแต่ละมื้อแต่9โมงแล้วแม่นนอน8โมงหา9โมงแต่ว่าตื่นมายามมื้อเช้านี่แบบแอบๆแหน่จักหน่อย
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้น่ะอีลอยน่ะแบบมัน ตามันเริ่มดำแล้วเนาะ
แม่นเริ่มเห็นหุ่งแล้ว
ตาแบบเริ่มดำเข้าแล้ว เห็นพ่อกับแม่แล้วทุกคนแต่ว่ายังจื้อหน้าบ่ได้เนาะยังจื้อบ่ได้ว่าไผเป็นพ่อไผเป็นแม่แต่ว่ามันเบิ่งเฮา มันกำลังแบบใช้ระบบความทรงจำระบบอันความจำ <laughs> แต่ถามมันจื้อพ่อกับแม่นี่ยาทุกคน <laughs> ไปหันไปนี่ก็บ่ได้ ลูกมันก็เอ๊ะแบบว่าไปอยู่นำผู้อื่นก็บ่อยู่หั้นนะทุกคนต้องอยู่แต่นำพ่อกับแม่ แบบถ้าลูกจื้อเนาะได้ยินเขาเว้าดอกเฮาก็หาก็ได้คนแรกทุกคน <coughs> อาหารพร้อมแล้วพี่น้องมาเด้อกินนำกัน
มาเด้อทุกคนกินปลา
<laughs> กินข้าวเช้า กับข้าวเหนียวนี่ทุกคน นี่ สวดติบข้าว โป้อยู่เมียยันผัวบ่อิ่มก็เลยเอาข้าวให้หลาย <laughs> นั่งข้างเดียวกันเลยทุกคนแบบเพิ่นบ่อยากอยู่ห่างเฮา <laughs> จริงข้างหนึ่งก็มี สองโตผัวตัวหนึ่งเมียตัวหนึ่ง เขาเจ้าคือสิกินเบิดแล้วทุกคนอยู่เฮือนใหญ่ เพราะว่า9โมงแล้วตอนนี้
บ่กินละ
เฮาก็จนหิวข้าวฮะ
บ่กินเอาหนังมัน เลิกออกหนังมัน
แซ่บพื้นท้องมัน
แซ่บบ่
แซ่บเลยนะ ที่มันแบบมันมีความนัว
อืม
คนหากินมานทุกคน
แซ่บเนาะ
แบบมันนัวเนาะ
อืม
ฮอดเฮือนแล้วทุกคนตอนนี้เฮาก็ถ่าเอื้อย กับน้องสาวเตรียมโตวเนาะทุกคน สิเดินทางไปสะหวันนะเขต พาเอื้อยไปปัวแขว จังซี่แหละทุกคนสิเฒ่าๆแน่ก็เริ่มมีอาการเจ็บออดๆแอดๆ
ผู้ใดว่าหมู่ว่าเริ่มเฒ่าแล้วเริ่มสิบ่มีแขวแล้วทุกคน
<laughs> อ่ะบ่เว้าหลายทุกคนจนอาจจะถึงไม่ค่อนเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่ห้องหมอปัวแขว
คือว่าตะกี้ก็บอกว่าเจ็บจนหมู่มาสั่งเสีย
บ่เฒ่าแต่ว่า
จนเขาสิซื้อพ่วงอันไว้
เบิดหลายแล้วบ่เฒ่าบ่ว่าแล้วกูก็อยากเป็น
ตอนนั้นตอนเฮาเจ็บแขวตะกี้นะเจ็บแบบเอื้อยนี่แต่ว่าบ่แบบเอื้อยทุกคนเจ็บแฮงแฮงตอนขาแขวอันซาวเขาเอิ้นว่าแขวซาวหรือว่าแขวอายุ20ปีแหละทุกคน
เอ้ย
มัน
อายุอ่ะ
<laughs> มันโป่งซ้อนกันเจ็บแฮงจนอ้าปากบ่ได้จนหมู่น่ะอันมาเยี่ยมเข้ามาอันแบบเขาโรงเรียนนำกันนะทุกคนมาเยี่ยมอยู่เฮือนแบบ
แก้มจากโตเลย
<laughs> อยากคือก็มาไหวอะไรนี่ <laughs> จะบ่มีอารมณ์เฮ็ดหยังเลยแบบกินข้าวกินน้ำก็บ่ได้เป็นประมาณ2อาทิตย์แต่ว่าเอื้อยเจ็บนี่ยังธรรมดานะทุกคน
เห็ดก็มันแห้ง
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่สะหวันนะเขต See you สะหวันนะเขต province
นางละเอียด
มาฮอด
สวัสดีทุกคนสบายดี
เมืองสะหวันแล้วทุกคน สาวพรกับสาวลอยนั่งท่าให้กำลังใจ เอื้อยอยู่รถ <laughs> นั่งท่าให้กำลังใจอยู่รถเพราะว่ามาเมืองสะหวันนะมันโควิดหลายทุกคนแบบเฮาก็ย้านก็เลยอันบ่ได้ให้ทีมงานลงไปนำกันเนาะไปแต่สาวรัดกับสาวแปรพูนคลินิกแขวอยู่ทางภาคทางข้างพุ่น
แม่น
แต่เฮาก็จอดรถถ่ายอยู่ข้างทาง ลงไปก็บ่ได้ค่าเฝ้ารถ <laughs> ให้เอื้อยกับอันสาวแปรไปเบิ่งเดี๋ยวเฮามารอลุ้นเบิ่งทุกคนว่าเป็นจั่งใดอาการแบบเจ็บแขวของเอื้อยอาจสิเป็นน้ำแขวแมงบ่ตามเฮาเบิ่งเนาะ เอื้อยเว้าเองเนาะว่าเป็นแขวแมงแต่ก็ถ้าเบิ่งตัวจริงทุกคน สิเป็นอันใดกันแท้แต่ว่าขอให้เซาเวลาไปหันไปนี่มันจังง่าย <laughs> สาวร้อยยันโควิดแฮงจะบ่ได้ถอดผ้าปิดปากอยู่ในรถ เดี๋ยวรอท่าบัดเอื้อยมาจังถามเบิ่งทุกคนเป็นจังได
เมา
มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน อาการของแต่ละคนก็สิเมื่อยๆแหน่จักหน่อย
บ่ได้อัปเดตซ้ำไปนะอัปเดตอยู่
ตอนไปน่ะลักถ่ายอยู่
อะไรออกใหม่
เออ มาหยังเออสบายดีลูก
สบายดี FC ดูแล้ว
<laughs> เป็นอันใด จากไปถามหมอมา
ทุกคน <laughs> เอาไปหอดอันเอาไปหาหมอนะมันก็ยันหมอเถื่อไปรอบนี้นะยันหมอจะไข้ <laughs> ยันหมอตอนแขว หมอก็บอกว่าเบิ่งแขวนะมันแขวแบบมันป่งออกมาแล้วมันบ่ปกติ มันดักไปทางหน้าพู้น
บ่เล่นบางคนบ่เล่นบางแขว
แบบมันสิเบียดกับแขวปกติ มันสิเบียดแล้วมันสิเฮ็ดให้แขวตัวนั้นเจ็บ มันดันกันน่ะเด้
มันดัน
เขาบอกว่ามีแต่ถอนออกแขวนะ
แบบ มันป่งขึ้นมาบนเดียวกันแต่ว่าป่งสองเทื่อเนาะก็
ขาเจ้านะ
เออ
เลยอันนั้น
มันเป็นแขวซาวแล้วโป่งออกมาแล้วมันผิดปกติแล้วมันเจ็บ
ยังเจ็บอยู่ใช่เดือนนี้
มันที่จริงแล้วมันก็เจ็บ มันเจ็บตลอด แต่เวลาแบบเวลากินอิหยังแข็งๆมันเจ็บโลดมันก็แม่นความหมอหรือบ่แม่นว่าเพิ่นอยากให้เราถอนดอกแม่นความเพิ่นเลยเฮาน่ะบ่ทันได้อยากถอนมันก็เลยว่าเอายาน่ะมากินก่อนคันมันเซาเจ็บแล้วจั่งไปถอนเพิ่นว่าแขวน่ะคันเราเอาไว้มันก็ต้องมีปัญหาอยู่แล้วคันเราเก็บเอาไว้โดนหลายแล้วมันสิเป็นแขวแมงมันสิติดกับหมู่มันทุกคน
มันแทงคือกัน
อันตราย คือแบบว่าแขวบางคนน่ะที่ว่าเขาไปป่งแขวซาวมาแล้วแขวซาวเขาบ่เจ็บนะคือแบบมันเป็นป่งแบบมัน
ปกติ
ปกติมันเที่ยง แต่ของเราน่ะมันคดมันโค้งอยู่พี่น้องเด้ บ่อยากสิอ่านแล้วหรอกอาย
<laughs>
อันจักแม่นยาหยังทุกคนอันสิเป็นยาแก้
ก็มียาแก้ปวดนำเนาะ
อันนั้นสิเป็นยาแก้ฆ่าเชื้อบ่
อันนี้ยาแก้ปวด
หน้าตามเสือ
เอาให้มาก็บ่แม่นสิอยากกินพี่น้อง
ตามเสือ
เขาบอกว่ากินแล้วก็แบบประมาณอาทิตย์หนึ่งจะไปถอนออกก็ได้
เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งเนาะเวลาถ้าแล้วก็ตัด
2-3 มื้อก็ได้เราว่าไปถอนออกก็ได้
ขึ้นอยู่กับเจ้าของเองว่าตัดสินใจสิไปอันถอนหรือสิบ่ไปถอน
เออ ถอนหรือว่า เราว่าคันบ่ถอนก็ต้องได้ถอนอยู่แล้วเพราะว่าแขวคนส่วนหลายน่ะถ้ามันเป็นแบบนี้น่ะถอนคู่คนเราอะ
เอาเกือบอ้ายลงมาให้หน่อยเลย
บัดแล้วอะคืออันผู้นี้ก็เจ็บคือกันทุกคนยายอันแล้วก็เจ็บคือกัน
<laughs> สะพรเจ็บคือกันบ่
แต่ เจ็บแต่ว่าไปเห็นหน้าหมอแล้วก็เลยเศร้าเห็น
ทางมาผู้นี้ก็เจ็บ
<laughs> ย่าน ย่าน ย่านหมอ
<laughs> ไปเห็นห้องหมอแล้วมันยาน
เจ็บสองข้างอันนี้แม่นบ่
ตอนนี้ก็เจ็บ
บางคนเจ็บสองข้างเลยทุกคน
แต่ว่าไปเห็นหมอแล้วเศร้า <laughs> ย่าน
ฮะ
มันป่งซ้อนกัน
มันเจ็บ มันป่งบ่เขาว่ามันป่งแขวซาวแล้วมันป่งบ่ปกติแล้วมัน
มัน
เออ
เจ็บ
ป่งมาแทงกับแขวที่ปกติของเฮาอันนี้แล้วมัน
ของฝากอีพ่อ ปิ้งแบ่
ทิ่มกับอันเป็นแขวอันนี้แล้วมันก็บวม
เอื้อยซื้อมาฝากอีพ่อ
มันบวมมันสิบวมคันเราเป่าเฮิงมันสิเป็นแขวแมงแล้วอะ
เจ้าถอนอยู่
เราว่าให้ถอนออกเราบ่ทันละอยากถอนแล้วอะบัดอยากถอนจั่งมาแล้วอะ
เออ <laughs>
หักเรากินยา
เฮาก็เป็นคือกันทุกคนแบบเอื้อยนะแต่ว่า
เจ็บแขวบ่เทือน
มันเจ็บแฮงแฮงแต่ว่าแบบเฮาบ่ได้ไปถอนเลยแบบเฮาปะให้มันเซา
อันนี้ยาตัดเสื้อ
แล้วอย่ามันเจ็บคือบอก
เอง
แบบว่า
ก็อันแหละเราบอกว่า
เออ
มันมีแขวนั่นเด้
ให้ป้าไว้บางทีบางคนอาจจะอ้าปากบ่ได้เขาว่า
เออนั่นแหละ
แล้วมันกลาง
แม่นแล้วอ้าปากจะบ่ได้กินข้าวบ่ได้เกือบๆอาทิตย์หนึ่งอีแม่ต้มข้าวให้กินกับแบบดูดกินแต่น้ำมัน แต่ว่า
หมอฟัน
ประมาณ
คลินิก
เดือนหนึ่งอะทุกคนเซาสนิทเลย
หัวแขว
ของเฮาน่ะมันดุดออกได้พร้อมจากมัน
พาวัน
ก่อนสิเซาก็ไปซักยาเข็มหนึ่งก็เลยเซา
ดุด มันดุดออกมาแล้วนี่ มันเนิ่ง
ไม่ใช่แบบนี้นะ
หนึ่ง
แล้วก็บ่ติดกับหมู่อีกเป็นหูว่างกลางฮะ
เออ
มันบ่ได้ออกได้
แล้ว มันสิเจ็บเพราะว่ายังแบบว่าเฮากินข้าวกินหยังนะ
ทุกคนเมื่อบัดนี้เฮา
มันกินข้าวแล้วมันสิเจ็บ
เดี๋ยว
เศษอาหารติดก็เจ็บ
เมื่อหาลูกหาเมียก่อนบัดนี้
อาหารติด
<laughs> ไปเบิดมื้อ
บ่ค่อยสิฟ้าวเลยเนาะหามาลูกหาเมียกันบัดนี้นะ
เออ มื้อนี้ได้หยังมาฝากนางกิ่งแก้วเดี๋ยวเอาไปให้เบิ่งก่อนทุกคน อันนี้
เราไม่
เอื้อยซื้อมาฝากอีพ่อปิ้งแบ่ เดี๋ยวเอาเบิ่งของเฮากัน ซื้อเกิบมาให้แม่กิ่งแก้ว <laughs> บ้านเฮาในฮิตเกิบอันนี้ทุกคน เกิบสกอ 500 บาท แต่ว่ามันคุ้มค่า 2 ปีจั่งขาด แล้วก็ไก่นะทุกคน ฮอดเฮือนแล้วทุกคน แมงกินแข้ว <laughs> อีอ่อนก็ได้ นี่ๆๆ ท่าประจำโตเพิ่นน่ะ เพิ่นสิมาเฮ็ดอันนี้ อันนี้ แล้วก็เอามือมาเฮ็ดอันนี้เวลานอน บ่ฮู้ว่าจักได้แนวผู้ใดเนาะ แบบอยากคืออันทหารนี่ทุกคน บางเทื่อก็เฮ็ดอันนี้ อันนี้ <laughs> นี่แหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดหยังเบิดมื้อ มื้อนี้พาเอื้อยไปหาหมอ ตั้งแต่ก็บ่เช้าปานใดดอก ตั้งแต่ 12 โมงเนาะ จนค่ำ เพื่อไปเพื่อมา แข้วก็บ่ได้ถอน แต่ว่าไปกวดเบิ่ง คือเอื้อยเว้าให้ฟัง อาการก็อีก 3-4 มื้อว่าเพิ่นให้ไปถอนแข้ว นี่แหละทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย ป้าลุงนะลูก <laughs> กดกระดากระดาอย่าหิวนม ไปแล้วทุกคน พ้อกันคลิปหน้า